เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เอาอันเอ่อเอาอันที่มันแห้งแล้วออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดใหม่ที่ใส่ไปเนาะ ดูสิ ดูความชื้นนะคะ ดู เนี่ย นี่ค่ะทุกคนเห็ดที่แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ เราก็จะเอาเห็ดนะคะ มาวางรอบๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเหลือวงกลมตรงนี้ไว้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยววางรอบๆให้เต็ม ทุกชั้นเลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดที่เราตัดทำความสะอาดแล้วนะคะเนี่ยหนึ่งถังสิบสองลิตร แล้วก็หม้อหนึ่งนะคะ เต็มๆเลย เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเครื่องอบนะคะ สวยๆที่เราตัดขาเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทำความสะอาดนะ สวยเลย มีเห็ดมันปูแซมมา สามสี่ดอก <laughs> เห็ดหนังไก่หนึ่งดอก อันนี้เราก็จะอบด้วยนะคะ อบมาดามด้วยนะคะ มาดามชันเทนเจฮัลโหลหน่อย นางชอบให้ลูกคาง มาดามชันเทนไม่ได้ออกมา say hello แฟนคลับนานแล้วนะเนี่ย ชันเทน ขี้อ่อนนักเด้อเดี๋ยวนี้ ยิ่งอยู่ยิ่งจะขี้อ่อน นางไม่ชอบกล้องด้วยชันเทนถ้าเอากล้องมาถ่ายนางจะลบ say hello หน่อยเจอรี่ Hello เจอรี่แล้วก็จันเทนจ้า จุ๊บจุ๊บจันเทนจุ๊บจุ๊บ <laughs> ชี้จุ๊บจุ๊บไอ้เธอตัวจุ๊บจุ๊บ นี่ก็เป็นเครื่องอบของเรานะคะ เครื่องอบของเราที่เราซื้อมาปีที่แล้วเราซื้อมาสองสองเอ่อสองลังเนาะ พอไม่ได้ใช้ก็ใส่กล่องไว้คืนเราก็ไปใส่ไว้ในห้องเก็บของแล้วตอนนี้กำลังก็จะเอาออกมานะคะ เดี๋ยวจะเอาไปอบเห็ดกันค่ะ พอแกะออกมาจากลังก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องอบ มันจะเป็นเครื่องอบผลไม้นะคะ แล้วก็อบเห็ดอะไรแบบนี้นะคะ เอาอบแอปเปิลอบผลไม้แห้งได้นะคะ แต่ว่าเราต้องฝานบางๆ เนี่ยมันก็จะเป็นหลายชั้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าชั้นนะคะสองสองอันกับสิบชั้นทีเดียวเนาะก็จะแต่จะใช้เวลานานหน่อยในการอบนะคะเนี่ย แต่จะเปิดให้ดู เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาเห็ดมาวาง ให้ทั่วแบบนี้มันก็จะเป็น ชั้นแบบนี้นะคะ หลายๆชั้น เดี๋ยวเราเอาเห็ดมาใส่กันค่ะ เราก็จะเอา เห็ดนะคะ มาวางรอบๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเหลือวงกลมตรงนี้ไว้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยววางรอบๆให้เต็ม ทุกชั้นเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ได้ใส่เห็ดเต็มทั้งหมดทุกชั้นเลยเนาะ เต็ม นะคะ แล้วเราจะเราเราก็จะเสียบปลั๊กนะคะ เสียบปลั๊กแล้วก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปเนาะ ก็จะหลายชั่วโมงอยู่ค่ะกว่าจะแห้ง นี่นะคะ เวลาเครื่องมันทำงานมันอบเอ่อมันอบเนาะ มันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจะเห็นไหมว่าไอ้น้ำมันจะขึ้นมานะคะ ความชื้นจากในตัวเห็ดนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยใส่ไปใส่เห็ดไปจนเต็มนะคะ พอเวลาอบมามันก็จะเหลือแค่เนี่ยค่ะ ทุกคนเหลือแบบน้อยๆมาก เหลือชิ้นแค่เนี่ยเห็ดดอกหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปเก็บใส่ขวดโหลเนาะ มันก็จะ กรอบๆแบบนี้เลยนะคะ กล้องโฟกัสหน่อยกล้อง เออ มันก็จะกรอบๆอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นรา เราต้องทำให้มันแห้งแบบกรอบๆเลยค่ะ เนี่ยคอยดูนะคะว่าเห็ดสิบแปดลิตรน่ะมันจะได้เท่าไหร่ ได้ไม่เยอะนะคะ ทุกคนดีไม่ดีได้โลนิดเดียวค่ะ ไม่เหมือน ที่เราเอามากินสดนะคะ ถ้าเราเก็บมาเลยแล้วเราเอามาทำกับข้าวทำอาหารเลยสดๆอ่ะ จะเยอะมากเลยค่ะ โอ้ยปิด <laughs> ถือกล่องมือหนึ่งปิดไม่ได้ทีนี้ เนี่ยค่ะ พออบแห้งไปก็ได้นิดเดียวนะ แต่ละชั้นเหลืออยู่บางเบามากๆเลย เหลือพื้นๆนะที่เราอบอยู่นะคะ เราเอาวางใส่หนังสือพิมพ์ไว้ตัดขาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ รออบค่ะ นี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะคะ นี่ อีกหนึ่งเครื่องค่ะ ก็กำลังอบไป โดยส่วนตัวจริงๆ เราเป็นคนไม่ชอบอบเห็ดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเสียดายเห็ด เพราะว่าเวลาอบไปปุ๊บมันเหลือนิดเดียวมากๆเลยค่ะ จากเห็ดเนี่ย จากเห็ดดอกใหญ่ๆแบบเนี้ย ดอกสวยๆสดๆเนี่ย อบไปเลยนิดเดียว ว่ายังไงชันเทน แมวเหมียวชันเทน ฮะ นางไม่ชอบกล้องหรอก ถ้าเอากล้องไปจี้นางนางเดินหนี กำลังบอกว่าเวลาตอนดอกสดๆมันจะสวยอย่างนี้นะคะทุกคน แต่พอเวลาอบไปแล้วเหลือนิดเดียวเสียดายเห็ดมากเลยค่ะ เนี่ยจากเห็ดเยอะๆเนี่ย จะได้แค่นิดเดียวแค่นั้นแหละค่ะ อ๋อ vad säger du? Vad vill du då? Oj, är du trött? Ja, vill du sova? ฮะ Vill du sova med mamma? นางชอบมาขอนอนด้วยหนาหนาวนางชอบมาขอนอนอยู่ข้างขา ท่านี้เวลาเราลุกมาน่ะ แล้วนางก็ลุกตามเรานะนางชันเทน Say hello หน่อยชันเทน Say hello หน่อยเร็วอุ้ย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 ดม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 กล่อง แม่นางจันเทนของฉันขนปุยปุยขนปุยปุย อาแม่นางจันเทนชอบแดด นางชอบออกมาอาบแดดนะ จันเทนเอ้ยแม่จะกินกาแฟแล้ว Jag ska dricka kaffe nu. Jag ska till skogen, Chanten. Ah, kan du vara hem ensam? Va? Vad tror du? Kan du vara hem ensam, Chanten? Va? Nej, det vill jag inte. Det vill du inte. Va? Kantarelle.
เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เอาอันเอ่อเอาอันที่มันแห้งแล้วออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดใหม่ที่ใส่ไปเนาะ ดูสิ ดูความชื้นนะคะ ดู เนี่ย เห็นไหมคะ กว่าจะแห้งนี่ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะ เปลืองค่าไฟไปเยอะเหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะทุกคนเห็ดที่แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ อ่าหนึ่งถังสิบสองลิตรกับอีกหม้อหนึ่งที่ว่าเกือบสิบ สิบแปดลิตรอะทุกคนได้แค่นี้นะคะ ไม่เยอะนะ ได้แค่สามถ้วยน้อยนี่ แล้วที่กำลังอยู่ในเครื่องอีกหนึ่งนะคะ ไม่ได้เยอะนะ ในเครื่องนั้นน่าจะได้ประมาณสองถ้วยพลาสติกสีฟ้า หรือไม่ก็ถ้วยครึ่งอะเกือบเต็มสองถ้วยนะ เนี่ยค่ะถึงไม่ชอบทำเห็ดตากแห้งนะคะ เพราะมันได้น้อยมากเลยทุกคนเสียดายเห็ดมากเลยนะ แต่ว่าเราจำเป็นนะคะ เพราะว่าตู้เย็นเราเต็มแล้วและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคืออ่าเมื่อเราทำแห้งปุ๊บอะเราสมมติว่าถ้าเรากลับไทยเราจะได้ไปเผื่อญาติที่ที่ไทยได้เผื่ออ่าหิ้วไปฝากให้ใครหลายๆคนได้ชิมได้นะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นนะคะว่าสิบแปดลิตรน่ะมันไม่ได้เยอะเลยนะ เราเก็บมาเยอะมากนะคะแต่ว่าพอออกมาอบแห้งไปเหลือแค่นี้อะค่ะ ทุกคนเนี่ยถ้วยน้อยๆเนี่ยทุกคนเห็นไหม ถ้วยน้ำพริกอะค่ะถ้วยน้อยๆเลยนะคะเนี่ยแล้วก็เบามากนะคะ คือเขาเขาเบามาก นะคะ อยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะ ตอนแปรรูปมาเป็นเห็ดแห้งแล้วนะคะนี่นะคะ มันก็จะกรอบๆนะคะ นี่ นะคะเนี่ยมันก็จะกรอบๆเสียงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบเอาเขาใส่โหลแล้วก็ปิดฝานะคะ นี่ หอมมากเลยค่ะ หอมนะคะ หอมเหมือนเห็ดหอมอะค่ะ อันไหนที่มันอาจอันนี้ยังชื้นอยู่ต้องเอาออกนิดนึงเดี๋ยวมันจะไปพาตัวอื่นชื้นหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหลที่เรากินอ่าผักไอ้หน่อไม้ซื้อหน่อไม้มาเนาะ เราก็จะล้างขวดโหลเก็บไว้เพื่อใส่ของแบบนี้ละค่ะเนี่ย เนี่ย โหลนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่โหลแก้วค่ะ ถ่ายตอนกลางคืนก็จะมืดหน่อยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นโหลที่เราเอาเห็ดใส่ไว้นะ โหลน้อยๆโหลหน่อไม้โหลอะไรก็ใส่ใส่เก็บไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็ มีโหลพลาสติกนะคะ ที่เราซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ เป็น โหลใหญ่อยู่นะคะนี่ นะคะ เดี๋ยวเรารอให้อบ อบทั้งหมดก่อนแล้วเราค่อยมาดูนะคะว่าทั้งหมดจะได้เท่าไหร่นะคะ แต่รู้ว่ามันได้ไม่เยอะนะคะก็ได้แค่นี้ละค่ะ นี่ก็จะเป็นเห็ดแห้งทั้งหมดนะคะ ที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน สิบแปด ลิตรนะคะ ถัง สิบสอง ลิตร แล้วก็อีกหม้อหนึ่งนะที่เราเห็นเห็ดเป็นเห็ดสดๆนะคะ อ่าอบไปแล้วก็เหลือแค่นี้ค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ไม่เยอะนะคะ สิบแปด ลิตรเนี่ยได้แค่นี้แหละค่ะ <laughs> นี่นะคะ ถ้าใครสงสัยว่าเห็ดเก็บมาเยอะๆเนี่ยเก็บมาเยอะๆแล้วกินมากินยังไงหมดกินยังไงทันพอมาอบแล้วมันก็เหลือแค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะคะแต่ก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงมีอากาศเอ้ยช่วงมีอากาศ ช่วงมีโอกาสเก็บเนาะเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวหิมะก็จะมาก็จะไม่ได้เก็บแล้วค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณที่เข้ามารับชม วิดีโออบเห็ดกันนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ